ช่างไฟได้รับงาน งานใหญ่ครับ ไปเสียบปลั๊ก เสียบเสียบตรงไหนล่ะนี่ เสียบไหน
กินข้าวบ่กินข้าว
หมอ
เอากับข้าว
เสียบทางไหนถึงเฮือนบ่เอออ่ะเจ้าขึ้นเสียบให้ค่อยเนี่ย เพราะว่าเจ้าของบ้านเพิ่นต้องไปขึ้นไปเสียบให้อ่ะ ผมลากให้เนาะ อึ๊บ เดี๋ยว พันไว้ก่อนเดี๋ยวเตะมันจะรุด เป็นไงไฟเข้าบ่
บนแต่เอามือจิ้มไหม
วาย เอาลุงนี้ลองลองเดี๋ยวบ่าวไทโซ่จะเตรียมการช่วยเหลือลุงนี้ ไฟช็อต <laughs>
เราก็เตรียมลุยกันเนาะ
เออ อ่า
ข้าวฮะน่ะ
งานแรก
เออมันละตะแดดนะ
ก็คือ ผสมปูนที่จะติดตั้งนะครับติดตั้งโถส้วมโถสุขภัณฑ์เนาะ
สุขภัณฑ์เพื่อสุขภาพ
เพราะว่า เราหลังจากนี้เราก็จะได้ทำการ ไอ้นี่ฝาเนาะฝาบ้าน นี่โถสุขภัณฑ์นะเตรียมไม่ติดเหรอ
ไม่ดีครับ ไม่ดีครับ จะไฟยังวะเฮ้ย
เอ้า คุณคุณพี่จ๋าไฟบ่มาจ้าโอ้ยเขาว่าช่างไฟแล้วเดี๋ยวขออภัยด้วยเดี๋ยวแก้ไขให้แป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวมาดูไฟก่อน ขอดูไฟก่อน ต้องต้องปิดสวิตช์บ่แดงๆเนี่ยเปิดอยู่บ่หรือว่าบ่ต้องโอ้ข้างล่างนะ สงสัยปลั๊กมีปัญหาเดี๋ยวผมเสียบให้นะ ปึ๊บ ได้บ่ ได้แล้วนะฮะโอเคขอบคุณครับเรียบร้อยแล้ว
เราก็ไม่รีรอไม่รอช้า
ไฟมาแล้ว
ช่างไฟของเรา
เริ่มมือเลยครับ
ดึงสายไฟมาเลย ไม่ก็ไปเองก็ไปข้างล่างแล้วเนาะเออ มันก็บังกันโพดเนาะ
ครับนี่ก็แบ่งทีมเนาะช่างพงมันก็จะไปตั้งโถสุขภัณฑ์เนาะเดี๋ยวเอกกี้กับบ่าวไทโซ่ ก็จะแอมนะฮะ หรือว่าติดฝาข้างนะครับผม
เอาบ่ได้ชาไฟของเธอ เดี๋ยวก็หมดสิ
ขอถอดเสื้อก่อนเด้อ
อย่าเลยฝั่งจริงเลย
เออฮ้อนแล้ว
ฝั่งจริงไง เอฟ ซี เขา ดูไม่ได้นะ
งานที่ยังตี
เอาฟังฟังนี้ก่อนมั้ง เครื่องมันร้อนนะ
อืม เดี๋ยวจะโชว์ให้แฟนกลับมาจากที่ทำงานแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ถ่ายรูปสิ
คิดถึงอย่างแรง
ถ่ายรูปถ่ายคลิป
มาถ่ายคลิปให้เหรอ
จ้า
โอ้เขาจะไปเป็นคู่
เขาจะมาหรือเปล่า เฮ้ยก้นเฮ้ยอันนี้
อย่าโชว์ก้นนะ
อย่าโชว์ก้น
ให้ไม่ได้เลยนะบ่าวไดโซ่นี่ช่วงนี้
สั่งกระสีมา
จะเริ่มยิงสังกะสีแผ่นแรกแล้วนะครับ เอาละ ต้อง
สำหรับ
อืม
ห้องน้ำ
นี่นี่เดี๋ยวเออ
อ่า
เดี๋ยว
เป็นไง
เนาะอันตรายเนาะให้โผล่เนาะอันตรายอืมเดี๋ยว
ต้องโผล่มาหรอก
เออเอาเอาเอาเสมอตรงนี้เนี่ย
เออเดี๋ยวมันโดนบาดมือเออเนี่ย
อ่า
ยิงยิงเนี่ยเนี่ยมันจะไม่
ค่อยค่อยค่อยมายุ่งกันเด้อ
อ่าอ่าเชิญเลยช่างพงทำไปเลย ช่างพงจะได้เคลียร์ตรงนี้ไปนะครับแยกงานแบ่งงานเนาะมันจะได้เร็ว
ใช่ได้เร็ว
อ่าใช่เร็วเร็วครับผมเร็ว
เร็ว
ห้องน้ำคุณภาพเห็นแล้วปวดขี้
เอายะ บ่าวไทโซ่นี่ปวดขี้ตลอดเลย
เห็นแล้วไม่ปวดขี้ไม่ต้องเรียกที่ไหน ขอแถมต้องปวดขี้
ทำไมมัน ตรงไหมวะ
ตรง
ทางนี้มันเยอะพ่อ ทางมือไอ้ซ้ายเจ้า แต่มันอมมันเพราะว่า
เดี๋ยว
ได้บ่
นี่ตรงนี้
สวย
นี่นี่นี่
สว่านเลยปั่นเลยเฮ้ย ระหว่างนี้ลุงนี้ก็ก้อยเนาะก้อยปูนรอ ฮารุนบอกเอ้ยนี่แม่เอ้ย เออโอ้โห
ไหน
สุดยอดเอ้ยอะ อือหือเอา ลุงนี้ก็จะทำการคลนคลนเนาะ
ตรงนี้ไม่เคยเนาะ
วันนี้เหมือนเรารีบไปไร่ไปน้ำเลยนะได้แล้วตรงนี้
ปั่นปูน ปั่นปูนแบบดีๆสวยเอาแจมด้วยครับ
ใส่น้ำเลย น้ำในโอ่ง
โอเค
ตัว
นี่ครับก็ให้ดู
ตัดสั้นไปหรือเปล่า
บรรยากาศการทำงานไปเรื่อยๆนะครับนี่
แต่ทำไมมัน
มันกระดึงเงอะ
เดี๋ยวเยอะมาไหน
หมูมัมเลยหมู
เบิดแล้ว
แบนเบิร์ดอะไร
นั่นน่ะนั่นเปลี่ยนนั่นน่ะ
อย่าใส่หลายเด้อ
เสียบเปลี่ยนกันซัก
ขลนก็ได้
นายยิงตามป่ะ
เปลี่ยนแบตนะครับ
โอ้นายยิงจริงเว้ย
โอเค เอาละ
มันไม่กรุบรุบบ่ มันพอดีบ่ปากมัน
มันเล็กเกินเนี่ย
ไม่ใช่ท่อมันสูงไปเหรอพ่อ
รูเล็กไงรูเล็กไงทอด
มาให้กำลังใจพ่อ ทุกคนนะคะเราไม่รอช้าเนาะมาถึงก็เร่งรีบเลยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี
ของตาเลยนะ
โอ้
ของตานะ
ยสุดยอด
นี่นี่ กลางเลยเนี่ย
เอาตรงไหมตรงไหม
มือแบบ
ตรงนี้เนาะ
โอ้จำแล้วสวยสวย นะ ตั้งสุขภัณฑ์
มันติดท่อเลยเหรอมันติดท่อ
ตั้งกิน เดี๋ยวเรา
ปูนใส่มันก็ได้แล้ว
เออติดนะเนาะ
อ่าระหว่างนี้ก็เนาะ
ท่อมันสูงก่อน
ทีมทำฝาก็ทำนะครับ โอ้โห สวยงามครับสวยงาม สมราคา ทีมงานสี่สหาย อะไรมันจะเร็วขนาดนี้
ท่านไหนวะนี่เหรอ ปวดขี้แล้ว
พี่หรือเปล่า
เดี๋ยว
เอานี่แหละมา
เนี่ยปวด เออห้ามเปิดดูเลยนะเอ้ย นี่ยืน ยืน
เป็นความรักจากหลายคน
เอาเก้าอี้ป่ะ
เดี๋ยวค่อยอันนี้ก็ได้
ยิงกลางก็ได้
ตัดเด้อ
ได้
ตัดเด้อตัดเด้อไม่ต้องไม่ต้องได้ตัดนะ
เดี๋ยว เออ
ไม่ไม่ไม่สวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพราะว่ามันมันจะเหลืออยู่นะ
คือบอก
ถ้าตัดนี่
อีกอีก
เอาใส่เอาใส่ให้เต็มก่อน
เนาะ
เดี๋ยวจะเก็บเดี๋ยวจะเก็บ
ได้อยู่
สายตาเอียงอยู่บอกว่าน่ะ
เอ้ยมีเลี้ยงแต่ตา นี่มีเบียร์หัวใจเรามีอะไรคืออีกคือสูงยืดสูงสูงอีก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 
เส้นหนึ่งสองเส้น
ไงไปดิ
ย้ำ เอา โอ้มาข้างหลังเลย
ใส่เต็มก่อน
นะตัวนี้กดเอฟเดินดูนะ
ไหลเลย
ห้ามเอฟดูนะเวลาขี้นะ
ชมพูน่ะ
เอา
มาเดี๋ยวผมไปขนมาให้
บักเลยใกล้ใกล้ใกล้เลย
ไกลนะ แป๊บนึง
ไกลเรามีอยู่นะ
เห็นห้องน้ำแล้วคนที่ทันทีทันใด
พูดพูดออกไหนแล้ว
นี่นะ
เออ เดี๋ยวพอแล้วเออเดี๋ยว
เป๊ะนะ
ใส่ที่นี่มันนี่เท่าไหร่
ข้างบนหรือข้างล่าง
โอ้ สวยสวย
สวยบอก
แจมแจมเลยยิงเลยได้เลย
เดี๋ยวผมไปยกมาให้
ว่าว่าเอาดินออก
โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ